ปั๊มเด็กหลังปั๊มครับช่วงท้ายแล้วครับจะทำอะไรต้องรีบทำโอ้รีบไปแล้วพลาดครับจังหวะนี้ แล้วโดนไหม ส่วนสนามที่หนึ่งคู่ต่อไปครับจะเป็น ยู สิบหก นะฮะเตรียมความพร้อมไปเลย เตรียมความพร้อมในสนามได้เลยครับแล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามสองครับทีมเด็กหลังปั๊มดีครับ แพ้ให้กับมัธยมแสนเหลืองไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับในรุ่น ยู สิบแปด ครับที่สนามสองครับ
แชลมมาแล้วหรือยังครับแชลมถ้ามาแล้วยกมือให้ดูหน่อยครับ แชลมมินิมาร์ท มาแล้วหรือยังครับ อยู่ทางไหนเอ่ยแชลมมินิมาร์ทครับ อยู่ไหนครับแชลมสีเขียวใช่ไหมครับทีมแชลมมินิมาร์ทถูกต้องไหมครับ
ทำไมไม่ยกมือวะทีมอะไรยกมือมันจะจบ
แชลมมินิมาร์ทใช่ไหมครับสีเขียวสีเขียวแชลมใช่ไหมครับยกมือให้หน่อย ยกมือนะครับใช่ใช่นะอ่ะโอเค
เฮ้ยเข้าไปบ้านพักครูลูกนึงไปเอายังลูก ไปเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวมันจะหายไปรีบไปเร็ว
แชลมครับเชิญเลยครับ ชำระค่าสมัครตรงนี้เลยครับ ที่เหลือนักกีฬาเชิญเลยครับ
เฮ้ยมันขึ้น เฟซบุ๊ก หรือเปล่าวะในเครื่องนั้นนะลูก มันขึ้นไหม ทำไมมันไม่เห็นวะ มีอยู่ใช่ไหม เมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะ
ดูห้าคนนะเฟซบุ๊ก
ฮะ
เฟซบุ๊กก็คนดูอยู่
มีใช่ไหมโอเคแสดงว่ามีอยู่เครื่องมีอยู่ แล้วทำไมเมื่อกี้ทำไมไม่เห็นวะ
ยังไม่ลุกไปไหนใช่ไหม จะดูบอลนะทีนะ ความนะ เอามาดูเดี๋ยว
เดี๋ยวครับทางสนามหนึ่งและสนามสองนะฮะ เดี๋ยวครับ อยู่สิบแปดครับที่สนามสองครับ เดี๋ยวต่อยครับในชุดสีน้ำเงินครับกับแชลมครับในชุดสีเขียวครับ นัดแรกของแชลมครับแต่เป็นนัดที่สองของเฮียต้อยครับ นัดแรกนี่เฮียต้อยได้ชนะดาร์ทบอยมานะครับฉะนั้นนี่ หากมีคะแนนในนัดนี้ก็โอกาสเข้ารอบนี่ค่อนข้างจะสดใสนะครับ จะปล่อยให้ดาร์ทบอยกับแชลมนะครับไปสู้กันนะฮะ ฉะนั้นรู้ๆกันเลยครับนัดที่สองเริ่มนะครับเริ่มมาแล้วสนามสองตอนนี้ อ้าว เกือบ
วิ่งมาจ้องมาไม่เดินไม่เดินจ้องมาจ้องมา
เกือบไม่ดูเครื่องครับตอนนี้ อ่าโอเคครับมาแล้วนะครับอ้าวโอเค
ว่าไปนะ
ทำหลายอย่างหลายนาทีครับตอนนี้เกือบครับแบตเตอรี่เครื่องจะหมดเอาสักได้ เอาละตอนนี้ครับสนามสองครับ สีเขียวเฉลิมครับ สีน้ำเงินนี่เฮียต้อย สิบแปดปีครับสนามสองส่วนสนามหนึ่งอีกคนนี่เป็นสิบหกปีครับ เอาตายแล้วก็จะให้เดียวเข้าไปลูก ไอเดียวมันมันชำนาญ บอลทุ่มของชแลม ชแลม ชแลม หากคะแนนเท่ากันนี่จับฉลากเข้ารอบนะครับฉะนั้นนี่ ดูกันให้ดีนะครับบริหารกันให้ดีครับทั้งสองทีม เอาว่านี่ นัดที่สองอย่างน้อยต้องมีคะแนนแล้วครับ สำหรับพี่ต้อยครับ แม้จะชนะนัดแรกมาก็จริงครับ โอ้โหตอนนี้ เอาหลังครับ มาครับจังหวะนี้ ชแลม ชแลมโอ้โหเดือดสี่แล้วก็ถกได้แล้วจับได้ครับพี่ต้อย สามโอ้โหโอ้โหคึกเหลือเกินครับตอนนี้ครับ แหมไปกินอะไรมาครับพี่ต้อยครับ คึกกันเหลือเกินครับ ในสนามก็คึกครับข้างสนามเนี่ยยิ่งคึกแล้ว ชแลม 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 ชแลมมาได้ครับยังได้อยู่ชแลมยิงอัดเข้ามาครับแหมไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้บอลออกหลังไป กรรมการได้เป็นบอลทุ่มของของชแลมครับชแลม ทุ่มเข้ามาแล้วตามมาจังหวะนี้ครับมาเข้าทางอ้าว ปล่อยบอลตกพื้นครับเดี๋ยวตัว เดี๋ยวตัวบีบเดี๋ยวตัวบีบบีบชแลมบังไว้ชแลมพาบอลขึ้นมาได้หลอกสวยครับจังหวะนี้ ทันไหมเป็นบอลของเยต้อย เยต้อยไหลเข้ามาแล้ว จี้เข้าหาจี้เข้าหาแล้วปั๊มจังหวะนี้ชแลมบล็อกไว้ได้ เป็นบอลเฮียต้อย เฮียต้อยแล้ว ได้ไหมได้ไหมแล้วปั๊ม เกี่ยวมาครับ ได้อยู่ เข้าทางครับ เฮียโต้ยเฮียโต้ยโอ้ยโดนแชลมปั๊มไม่ได้แล้วปั๊มมาแล้วเอาแล้วครับแชลม แชลมแชลมแม่โอ้ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับแม่ แชลมมาแล้วครับ แชลมมองข้างในแชลมไหลกลับคืนตั้งโซนกันใหม่ตั้งต้นยิงไกลติดบล็อกครับ ต่อทางเรื่องของเฮียโต้ย แชลม เฮียโต้ยเอาแชลมได้แล้วแม่เฮียโต้ยช่วยได้ครับ เฮียโต้ยมาเฮียโต้ยมาแล้วไหลกลับมาเอาแล้วครับเฮียโต้ยเฮียโต้ยไปไปแล้วยิงแล้วโอ้โหใจร้อนไปหน่อยครับ บอลออกข้างครับจังหวะนี้ครับกรรมการให้เป็นบอลทุ่มของเฮียโต้ย ทุ่มออกมาครับ ต่อไป เฮียยัง ได้ครับจังหวะนี้ พอไป เป็นบอลของชแลมชแลมชแลมไหลเข้ามาชแลมชแลมโอ้โหแล้วจังหวะนี้แล้วเรียบโอ้ ยังไม่ได้ครับ เอ ไม่แน่นะครับ เฮียโต้ยแพ้มานี่จะมีแค่สามคะแนนฉะนั้นนี่ มีโอกาสเป็นไปได้นะเป็น งูกินหางนี่จับฉลากทั้งสามทีมนี่กลายเป็นเรื่องเลยนะฮะ ชนะมานัดแรกนี่ไม่ได้ว่าการันตีจะเข้ารอบแล้วแต่เฮียโต้ยฮะ เล่นไปเล่นมานี่ฉันเริ่มกดเลยครับตอนนี้
เดี๋ยวเจอทีม พี เจ ใช่ไหมครับ
อ่าอย่าอย่าพูดเขาอายเลย
<laughs> เดี๋ยวเจอ พี เจ ครับ
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยครับ ฐานกล้ามากครับเออสุดยอดมากเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยดันไงครับเอาแล้วเอาแล้วเป็นไปได้จังไหนครับ พูดยังไม่ขาดคำนะครับตอนนี้ครับ
เอาแล้วครับคู่นี้ครับงูกินหาง
อ่าไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ
เดี๋ยวเจอ พี เจ ครับ
เออ
ถ้าคู่นี้นะครับถ้าแชลมชนะนะครับก็เดี๋ยวไปดวลกับ พี เจ ครับ
ไปดูกับดักบอยครับดักบอย
แบดบอย
ดักบอยเจอดักบอยฮะมีโอกาสตัดเชือกกับดักบอยแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
ฉะนั้นนี่สนุกแน่ครับ
ครับผม
นะ แล้วคู่ต่อไปเราแข่งเนี่ย
ขออนุญาตครับในคู่ต่อไปนะครับในรุ่น สิบแปด ปีนะครับ ในสนามที่หนึ่งนะครับ บูฟินพบกับ แมวหมูสด เอ็กวัยรุ่นซอย ตำรวจครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ แมวหมูสด เอ็กวัยรุ่นซอยตำรวจนะครับพบกับ บูฟิน ขอเรียนเชิญผู้จัดการทีมครับแมวหมูสด X ตำวัยรุ่นซอยตำรวจครับที่โต๊ะกองอำนวยการนะครับชำระค่าสมัครครับ
ตรงกูได้ไงบอลหนู โย่เฮ้ยบอลแรกว่ะเฮ้ย ไป ไป ไม่ตกนะไม่ตกนะโอ้เข้า ให้เลยให้เลยไม่ยากไม่ยาก
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับสนามสองครับ เป็นเพลมครับที่ออกนำ เจเตอยู่หนึ่งศูนย์ครับ คู่ต่อไปนะครับ สนามที่หนึ่งครับ บูซิมนี่ก็เป็นพีเจครับเตรียมมาพร้อมพบกับแมวหมูสดครับ ในสนามที่หนึ่งนะครับ ส่วน สนามที่สองครับจะเป็น ยู สิบแปด ครับมัธยมแฝดเหลืองพบกับน้องจูดี้ครับ เตรียมความพร้อมเลยครับ
เฮ้ยบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนพร้อมดิโต้ไปบอกเพื่อนดิ คู่ต่อไปคู่ต่อไป สนามหนึ่งสนามหนึ่งคู่ต่อไป
ได้คุมหลังแล้วชัวร์ไว้ก่อน โย่สองสองดิ สามหกเปล่าดูดิ
โต โต ถ้าเไปเอารองเท้าตอนนี้ทันป่าวะ
ง่ายกว่านี้หน่อย
ไปเอาแบต
เป็นสรุปมึงจะยังไง
เดี๋ยวอะไรปอนเดี๋ยวอะไร
กูว่าทำตามที่จำต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาไว้คนนึงมาไว้คนนึง หาคู่เลยที่เหลือหาคู่เลย ที่เหลือหาคู่เลย
ทันอยู่ไหม
แปะช่วยรับก่อนแปะหาคู่ก่อนเฮ้ย
พ่อครับให้ผมแข่งด้วยได้ไหมอ่ะ ผมไหวนะ
โอเค
อย่าตีเลี่ยงละกัน ไอ้ไม่เลี้ยง
โอ้ไปโอ้ไป ไปมาเดียว โอ้ โอ้สองสอง ไม่ได้ไม่ได้ control ยากสนาม ก็เก็บตกตรงไหนก็ดีนะสนามไม่เล่นเล่น ไม่ตกนะไม่ตกนะเล่นเลย แต่ว่าจาน ลอกเลยบอลแรกมันจับไม่อยู่เลย แย่ แย่ มาเกียร์ โอเค ต่อมาต่อมา
พี่ดินไอ้เขียว ไอ้ฝั่งนู้นมันไกลขนาดนั้น
วางมือกลางวางมือมาบอลเดียว บอลแรกก็อยู่ก่อนบอลแรกก็อยู่ก่อน ไม่เดินไม่เดิน คิดเลยคิดเลยหน้าชะลอกลางชะลอให้ชะลอโอเค
คู่ต่อไปทั้งสองสนามก็เตรียมความพร้อมเลยนะครับ ทั้งสองสนามเลยนะครับ เตรียมความพร้อมเลย ไม่ได้ครับลูกนี้ครับ โอ้สกอร์แบบนี้นี่ มีโอกาสลุ้นกันทั้งสามทีมนะครับสายนี้ครับ
เฮ้ยจาน อะไรอ่ะ ช่วยรับเฮ้ยช่วยรับบอลช่วยรับก่อน
สาวครับจังหวะนี้ครับ
ลงบอลเล่นเลยเมื่อกี้ประมาทกันไปหน่อยเออ
โอ้เกมตอนนี้ตึงเลยนะครับตอนนี้สนามสองครับ สกอร์แบบนี้ฮะแลมยังนำอยู่ครับ เอโตดี ขอแค่คะแนนเดียวนี่เข้ารอบชัวร์ครับแต่ตอนนี้เป็นไปได้หมดแล้วครับมาถึงตรงนี้ แลม แลมแล้วจังหวะนี้เอาแล้วครับเฮียโตดักได้ เฮียโตมา เฮียโตมาเฮียโตมาแล้วแม่เข้ามือผู้รักษาประตูของแลมครับ แล้ว โอ้สนามหนึ่งนี่มีเสียงนกหวีดไปแล้วตอนนี้ ต่อครับตอนนี้เดี๋ยวตัวครับแม่ช่วงท้ายแล้วครับ โอ้ยยังไงครับตอนนี้ สนามหนึ่งครับเชิญเลยครับ สนามหนึ่งนี่เป็นยูสิบ แปดครับ ผู้บินไม่มานี่พีเคครับพบกับแมวหมูสดครับเชิญเลยครับสนามหนึ่งครับ เชิญเลยครับ
ฮะ ทาง มันร้อนเหรอ ยกเลิกก่อน